เรามาต่อกันด้วยข้อที่ 5 นะครับ จากการตรวจสอบว่าปริมาณของแคลเซียมคาร์บอเนตของน้ำบาดาลแห่งหนึ่งนะครับ มีพบว่านะครับมีประมาณ 300 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับจงตรวจสอบว่าค่าน้ำเนี่ยมีระดับความกระด้างเท่าใดนะครับ พร้อมระบุสาเหตุและผลเสียของแต่ละคุณสมบัตินะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ น้ำตรงนี้นะครับมีปริมาณแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมีเท่ากับ 300 มิลลิกรัมต่อลิตรของแคลเซียมคาร์บอเนตจะถือว่านะครับระดับความกระด้างเนี่ยนะครับอยู่ระดับความกระด้างนะครับ ซึ่งนะครับปกติแล้วแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ความกระด้างเนี่ยนะครับเกิดจากอะไรพวกประจุไอออนโลหะที่มี 2 บวก ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กแมงกานีสตอเซียมนะครับไม่ว่าจะเป็น 3 บวกก็เป็นเหล็กอลูมิเนียมเช่นกันนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับทำให้เกิดความกระด้างนะครับ น้ำกระด้างมีผลเสียต่อร่างกายอย่างไรนะครับ น้ำกระด้างนะครับทำให้เวลาเราซักฟอกนะครับซักผ้านะครับทำให้นะครับเปลือง เพราะมันจะทำให้ปฏิกิริยาระหว่างผงซักผ้ากับสบู่เนี่ยทำปฏิกิริยาอย่างไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดเป็นไคลสบู่นะครับ เพราะตัวแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยไปจับทำให้นะครับทำปฏิกิริยาไม่เป็นสมบูรณ์นะครับทำให้เกิดความเป็นไคล สำหรับปัญหานะครับการเกิดตะกันในหม้อน้ำเช่นกัน หมายความว่าแคลเซียมเนี่ยนะครับกับแมกนีเซียมเนี่ยบางทีนะครับมันเกิดการทำปฏิกิริยานะครับแล้วเกิดการจับตัว แล้วก็กลายเป็นชั้นฟลักนะครับหรือชั้นนะครับชั้นเป็นแผ่นเลย ไปเกาะหรือตะกันนะครับ ไปเกาะอยู่ใต้หม้อน้ำทำให้นะครับเมื่อมันเกิดการสะสมเข้านะครับ มันก็จะนะครับทำให้เวลาเราเผาไหม้ไปนะครับหม้อน้ำเนี่ยจะเป็นหม้อน้ำอุตสาหกรรมนะครับ เผาไหม้ไปนะครับ เราต้องใช้ความร้อนที่มากขึ้น ดังนั้นเราจะเปลืองพลังงานในการทำให้น้ำเดือดถูกไหมกลายเป็นไอ เพราะนะครับอุตสาหกรรมใหญ่ๆเขาจะใช้นะครับพลังงานไอน้ำในการขับเคลื่อนเครื่องจักรนะครับทำให้เปลืองไฟ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อมันเกิดการกระเทาะแล้วนะครับ ก็จะทำให้มันกระเทาะไปตัวเปล่าๆมันกระเทาะเอานะครับ เอาชิ้นเหล็กที่ส่วนเป็นก้นหม้อหลุดออกไปทำให้นะครับหม้อเนี่ยบางลง เมื่อบางลงทำให้นะครับปรากฏการณ์หม้อน้ำระเบิดหรือเป็นรูรั่วเกิดขึ้นได้ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ น้ำกระด้างทำให้เกิดความเป็นนิ่วนะครับแต่ผู้ดื่มมากๆนะครับ สำหรับข้อที่6นะครับบอกว่าการย่อยสลายของไนโตรเจน ไนโตรเจน compound นะครับจากน้ำเสีย น้ำทิ้งจากชุมชนนะครับในเขตสมุทรปราการนะครับลงสู่คลองแห่งหนึ่ง ได้พบว่านะครับมีสารประกอบอนินทรีย์ไนโตรเจนนะครับ inorganic nitrogen compound ได้แก่แอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตนะครับจงอธิบายกระบวนการการย่อยสลายประกอบ ข้างต้นอย่างละเอียดพร้อมเขียนสมการทางเคมีประกอบนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำเสียเนี่ยเขาบอกว่ามีการย่อยสลายของไนโตรเจนหรือไนโตรเจน compound นะครับซึ่งน้ำเสียนะครับเขาบอกว่าเกิดในเขตชุมชนและอุตสาหกรรม ปกติแล้วน้ำเสียที่เกิดในเขตชุมชนและอุตสาหกรรมเนี่ยครับจะมีโปรตีนลงสู่ โปรตีนก็เป็นพวกอะไรซากพืชซากสัตว์อะไรพวกนี้เขาจะเอาปล่อยทิ้งลงไปนะครับในน้ำทำให้น้ำเนี่ยได้รับโปรตีนเมื่อจุลินทรีย์ย่อยโปรตีนตรงนั้นทำให้เกิดเป็นแอมโมเนียเมื่อจุลินทรีย์ย่อยโปรตีนตรงนั้นได้เกิดเป็นไนไตรท์เมื่อจุลินทรีย์ย่อยโปรตีนตัวนั้นทำให้เป็นไนเตรตมันเกิดกระบวนการเป็นจากโปรตีนเป็นแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตเป็นกระบวนการเป็นทอดๆของมัน ซึ่งนะครับ พื้นที่เขตชุมชนหรืออุตสาหกรรมนะมีการนะครับปล่อยน้ำทิ้งลงไปนะครับทำให้นะครับ พวกนี้นะครับเกิดปรากฏการณ์นะครับจากโปรตีนนะครับอินทรีย์สารเนี่ยย่อยเป็นแอมโมเนียเป็นไนไตรท์ไนเตรตเพิ่มขึ้นตามช่วงเวลา ถ้าหากเรามาดูกราฟนะครับจะเห็นได้ว่านะครับช่วงแรกเราทิ้งขยะลงไปนะครับจากนั้นนะครับออร์แกนิกเนี่ยก็คือโปรตีนนั่นเองนะครับเกิดการย่อยสลาย แบคทีเรียย่อยสลายตัวแรกเกิดเป็นแอมโมเนีย เมื่อมันย่อยสลายอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้เกิดเป็นไนไตรท์นะครับเมื่อแบคทีเรียย่อยสลายอีกครั้งหนึ่งเป็นไนเตรตทำให้ช่วงเวลาที่เราพบสารประกอบ3ตัวพร้อมๆกันเนี่ยครับก็อยู่น่าจะอยู่ช่วงประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับปกติการย่อยสลายเนี่ยการทำปฏิกิริยา จากแอมโมเนียเป็นไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ50วันนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอันนี้ ครอบคลุมประมาณ30วัน นะครับ ความสำคัญของมันอะไรเพราะนะครับ การย่อยสลายแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยทำให้เกิดน้ำเน่าเสียเพราะอะไรเพราะมันใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายตัวเพราะแบคทีเรียนะครับย่อยสลายตัวต้องใช้ออกซิเจนเมื่อมันใช้ออกซิเจนนะครับทำให้นะครับน้ำนะครับที่มีประสิทธิภาพในการนะครับรับออกซิเจนน้อยลงอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้นะครับพืชหรือนะครับสัตว์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับตายเพราะออกซิเจนลดลงเพราะนะครับ แอมโมเนียใช้ไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยนะมันใช้ออกซิเจนในการทำปฏิกิริยา ดังนั้นออกซิเจนลดลงสัตว์พวกนั้นก็ตายเมื่อสัตว์พวกนั้นตายนะครับก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาอีกครั้งหนึ่งเพราะปลาก็เป็นโปรตีนถูกไหม ย่อยสลายอีกครั้งหนึ่งเป็นแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตน้ำก็จะเสียเข้าเรื่อยๆนะครับ ส่วนกระบวนการที่2เขาบอกว่าปัญหาแอมโมเนียนะครับเรารู้อยู่แล้วแอมโมเนียมีกลิ่นฉุนถูกไหมเพราะฉี่ของเราเป็นแอมโมเนียเพราะฉี่ของเรามีกลิ่นฉุนไหมกลิ่นฉุนทำให้เกิดมลพิษนะครับแล้วก็ทำให้นะครับค่า pH ของมันเนี่ยต่ำกว่าค่า7หมายความว่ามีความเป็นกรดสูงนั่นเองนะครับไม่เหมาะสมกับการบริโภค และอีกอันหนึ่งนะครับไนเตรตนะครับไนเตรตถ้าเด็กนะครับหรือเด็กอายุต่ำกว่า2ขวบเนี่ยบริโภคน้ำที่มีไนเตรตสูงเข้าไปนะครับ ปกติแล้วลำไส้ของเด็กเนี่ยมีสภาวะเป็นกลางนะครับมีสภาวะเป็นกลาง มีจากนั้นนะครับเมื่อร่างกายนะครับดูดซับไนเตรตนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นไนไตรท์ไนไตรท์ดูดซึมนะครับเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีนะครับเข้าไปจับกับฮีโมโกลบินได้ดีนะครับในเม็ดเลือดแดงทำให้นะครับแทนที่มันจับออกซิเจนถูกไหมเม็ดเลือดควรจับออกซิเจนแต่เม็ดเลือดไปจับไนไตรท์นะครับทำให้นะครับ ร่างกายของเด็กเนี่ยขาดออกซิเจนถูกไหมนะร่างกายของเด็กก็จะมีลักษณะผิวคล้ำขาดอากาศหายใจเสียชีวิตได้เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Blue Baby Syndrome นะครับเกิดใน ประเทศสหรัฐอเมริกาในอดีตมาก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับไนเตรตนะครับก็ยังเป็นสารก่อมะเร็งอีกด้วยนะครับ สำหรับระบบประปานะครับจากแหล่งน้ำบาดาลที่มีความกระด้างสูงนะครับสำหรับอุตสาหกรรมและ ชุมชนเนี่ยนะครับ มีกระบวนการกรรมวิธีแตกต่างกันหรือไม่มีขั้นตอนใดบ้างที่เหมือนกันและแตกต่างกันพร้อมวาดรูปประกอบนะครับพูดง่ายๆว่านะครับระบบประปานะครับจากแหล่งน้ำบาดาลนะครับที่มีความกระด้างสูงเนี่ย ก็มีสำหรับอุตสาหกรรมกับสำหรับชุมชนเนี่ยมันมีกระบวนการกำจัดที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นนะครับถ้าหากเราดูมาตารางเปรียบเทียบกันนะครับจะเห็นได้ว่าความเหมือนก็คือนะครับส่วนมากน้ำที่มีความกระด้างสูงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งน้ำบาดาลนะครับ น้ำผิวดินไม่ค่อยมีความกระด้างอยู่สูงนะครับส่วนน้ำบาดาลเนี่ยมีความกระด้างอยู่สูงเพราะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียมอยู่สูงถูกไหม นะครับสำหรับความแตกต่างกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าสำหรับอุตสาหกรรมเนี่ยจำเป็นต้องกำจัดนะครับความกระด้างให้มันหมดนะครับส่วนชุมชนเนี่ยต้องกำจัดนะครับความกระด้างให้เหลืออยู่บ้างเพราะเราก็ยังใช้น้ำอ่อนในการบริโภคได้น้ำนะครับที่มีระดับความกระด้างปานกลางเนี่ยบริโภคได้เช่นกัน นะครับสำหรับนะครับน้ำในระบบอุตสาหกรรมเนี่ยต้องกำจัดความกระด้างให้เท่ากับศูนย์เพราะอะไรเพราะแคลเซียมนะครับตะกอนของแคลเซียมเนี่ยก็จะไปเป็นนะครับเกิดเป็นนะครับคราบอยู่ด้านล่างในหม้อต้มน้ำนะครับหรือคราบตะกันในหม้อต้มน้ำนั่นเองทำให้นะครับเราต้องการเปลืองพลังงานนะครับที่ใช้ในการต้มน้ำเพื่อให้เกิดการเป็นไอที่สูง ดังนั้นบางทีอาจจะตะกันตัวนี้ก็อาจจะเกิดการหลุดลอกนะครับทำให้นะครับหม้อน้ำเกิดการบางตัวนะครับอาจจะเกิดหม้อน้ำรั่วหรือหม้อน้ำระเบิดได้เช่นกันนะครับสำหรับนะครับตัวที่ใช้ในการกำจัดความกระด้างในสำหรับอุตสาหกรรมนะครับก็คือมีอะไรบ้าง Zeolite Ion Exchange หรือเรซินพวกนี้สามารถกำจัดได้ดีนะครับ สำหรับนะครับกระบวนการนะครับ กำจัดน้ำกระด้างนะครับสำหรับชุมชนเนี่ยนะครับก็ใช้นะครับปูนขาวกับโซดาแอชปูนขาวก็จะไปทำปฏิกิริยาและโซดาแอชก็ไปทำปฏิกิริยาทำให้ความกระด้างหายไปเกิดเป็นตะกอนแล้วเราก็กำจัดตะกอนนี้เอาไปทิ้งนะครับ สำหรับมาดูนะครับกระบวนการทางกำจัดน้ำกระด้างสำหรับอุตสาหกรรม อันนี้ก็คือกระบวนการและส่วนมากนะครับเราจะใช้แหล่งน้ำบาดาลมาเป็นแหล่งน้ำตั้งต้นในการผลิตน้ำประปานะครับจากนั้นเข้าสู่ถังกรองถังกรองตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วยซีโอไลท์หรือเรซินต่างๆนะครับที่สามารถกรองสามารถ นะครับกรองทำให้นะครับความกระด้างลดลงไปนะครับการกำจัดความกระด้างเนี่ยกำจัดได้อย่างจนหมดสิ้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดนะครับน้ำเนี้ยก็จะทำให้ไม่เกิดตะกันในหม้อน้ำนั่นเอง สำหรับนะครับการกระด้างแก่ชุมชนจะเห็นได้ว่ามันสูบน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมาจากนั้นมีการเติมนะครับปูนขาวกับโซดาแอชแล้วก็มีการผสมนะครับมีบ่อตกตะกอนบ่อรวมตะกอนนะครับบ่อกรองนะครับซึ่งจะคล้ายๆกับบ่อ ทรายกรองเร็วนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถกำจัดนะครับความกระด้างแต่ความกระด้างก็ยังไม่หมดไปนะครับเหลือเรืออยู่บ้างนะครับสำหรับข้อที่8นะครับการฆ่าเชื้อโรคในน้ำ ระบบบาดาลทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะครับพร้อมทั้งอธิบายข้อดีและข้อเสียของแต่ละวิธี โดยนะครับจัดทำเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับ การฆ่าเชื้อนะครับทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กเนี่ยนะครับก็มีหลายกระบวนการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการใช้ความร้อนการใช้รังสีนะครับการใช้ประจุไฟฟ้าการใช้คลอรีนหรือโอโซน ทุกกระบวนการเนี่ยสามารถทำให้นะครับกำจัดแบคทีเรียมา แบคทีเรียก็มี2ประเภทก็คือแบคทีเรียที่ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับกับแบคทีเรียที่เป็นเชื้อโรคอย่างเช่นเมื่อก่อนเคยเห็นโรคนะครับอหิวาตกโรคไม่ใช่ครับโรคที่มาจากน้ำ โรคที่โรคห่าที่ในอดีตนะครับเกิดจากนะครับแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำทำให้เมื่อคนกินเข้าไปนะครับก็จะทำให้เราได้รับเชื้อโรคแบคทีเรียตรงนั้นไปแล้วเราก็จะเกิดอาการการถ่ายท้องท้องเสียเราก็จะตายขึ้นได้นะครับโรคพวกนี้มาจากน้ำนั่นเองเป็นน้ำเป็นพาหะนะครับการใช้ความร้อนการใช้รังสีการใช้ประจุโลหะและก็การใช้โอโซนและใช้คลอรีนเนี่ยก็สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะครับสำหรับนะครับตารางเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียจะเห็นได้ว่าการใช้ความร้อนเนี่ยครับไม่ เพิ่มรสและกลิ่นนะครับข้อเสียของมันก็คือทำให้นะครับ คุณสมบัติหรือสารอาหารที่อยู่ในน้ำนะครับสูญเสียไปหรือแร่ธาตุเนี่ยลดลงไปนะครับบางที การกระบวนการการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนเป็นกระบวนการกลั่นเนี่ยทำให้สารอาหารหรือสารพวกแร่ธาตุในน้ำสูญเสียไปนะครับสำหรับการผ่านรังสีเนี่ยครับก็มีแต่ข้อดีเลยนะครับไม่มีกลิ่นไม่มีรสนะครับฆ่าแบคทีเรียอีโคไลได้ด้วยมีประสิทธิภาพถึง 90% เลย สำหรับนะครับการใช้ประจุไฟฟ้าประจุโลหะนะครับ metal ion นะครับ สามารถควบคุมการเจริญเติบโตของสาหร่ายแบคทีเรียได้ดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือราคาสูง เพราะไอออนพวกนี้ก็เป็นพวกไอออนของทองแดงบ้างอะไรบ้างนะครับหรือไอออนของเงินไปฆ่าเชื้อนะครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเหมาะสำหรับการประปาขนาดเล็กหรือเครื่องกรองน้ำติดบ้านเอง สำหรับโอโซนนะครับโอโซนเนี่ยถือว่านะครับ ไม่ ทำให้ กลิ่นหรือรสนะครับเปลี่ยนแปลงไปแต่นะครับโอโซนเนี่ยก็ใช้น้ำเนี่ยมาแตกตัวเป็นออกซิเจนถูกไหม เป็น O3 นะครับซึ่ง O3 การแตกตัวเนี่ยต้องใช้ตัวไฟฟ้าความเร็วความแรงสูงเนี่ยไปกระตุ้นให้เกิดการแตกตัวนะครับก็เกิดการทำปฏิกิริยารวมกันเป็นโอโซนซึ่งไฟฟ้าขนาดสูงก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงตามนะครับสำหรับโอโซนเนี่ยเป็นที่นิยมกันสำหรับนะครับการประปาที่สหรัฐอเมริกานะครับการใช้คลอรีนเนี่ยครับก็มีราคาสูงประสิทธิภาพดีนะครับการควบคุมได้งาคงอยู่ในน้ำได้ดีนะครับพอเราเติมแอมโมเนียเข้าไป นะครับก็สามารถฆ่าเชื้อเอนไซม์นะครับหรือยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ดีนะครับ คลอรีนเนี่ยครับปกติแล้วคลอรีนทั่วไปเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะใช้นะครับคลอรีนเป็นตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อนเข้าสู่ระบบแจกจ่ายเพราะนะครับจะได้ไปฆ่าเชื้อนะในน้ำนะครับและฆ่าเชื้อที่แบคทีเรียที่อยู่ในท่อนะครับถ้า นะครับเราใช้คลอรีนเข้มข้นน้อยกว่า 30 ppm นะครับก็จะเป็นอันตรายต่อแก่ตาจมูกผิวหนังเนื้อเยื่อทางหุ้มหายใจนะครับ เนื้อเยื่อทางระบบหายใจแต่ถ้ามันมีมากกว่า 5,000 ppm นะครับอาจจะถึงตายได้นะครับสำหรับกระบวนการการใช้ความร้อนเนี่ยแบ่งเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Pasteurize ทำความ การทำไร้เชื้อนะครับ stabilization นะครับการกลั่นนะครับซึ่งการ pasteurize เนี่ยก็คือการให้ความร้อนสูงช่วงเวลาหนึ่งนะครับประมาณ 30 นาทีนะครับหรือ 15 วินาทีนะครับ ก็สามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ช่วงหนึ่งนะครับและอีกช่วงหนึ่งมันก็จะเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ซึ่งการใช้ความร้อนเนี่ยพูดง่ายๆว่าก็เอาน้ำนะครับมาต้มนะครับ ต้มที่ช่วงกี่ช่วงเวลาและความร้อนเท่าไหร่เนี่ยนะครับส่วน stabilization เนี่ยก็คืออุณหภูมิสูงนะครับประมาณ 15-20 นาทีทำให้นะครับแร่ธาตุในน้ำหรือแบคทีเรียในน้ำนะครับคุณสมบัติสารอาหารนะครับสูญเสียสลายไปทั้งหมดทำให้นะครับน้ำนี้นะครับมีสารอาหารค่อนข้างต่ำสำหรับการกลั่นนะครับการกลั่นเนี่ยก็ถือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีนะครับการกลั่นเนี่ยครับก็ทำให้นะครับน้ำระเหยกลายเป็นไอและควบแน่นกลับมากลายเป็นหยดน้ำแล้วก็รวมกันนะครับเป็นน้ำขึ้นมาซึ่งน้ำที่ได้จะเป็นน้ำอ่อนนะครับไม่เหมาะสมกับการบริโภคนะครับ สำหรับการผ่านรังสี Radiation นะครับ การผ่านรังสีเนี่ยปกติแล้วเราจะใช้นะครับหลอดรังสีที่เป็นหลอดรังสีอุลตราไวโอเลตนะครับ เป็นหลอดรังสีอุลตราไวโอเลตเนี่ยเป็นรังสีที่เรามองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียไวรัสไวรอยด์ได้ดีนะครับ ซึ่งหลอดที่ยับยั้งเนี่ยก็จะเป็นหลอด mercury vapor นะครับหลอดหรือหลอดไอประหลอดนั่นเอง ซึ่งไอประหลอดเนี่ยก็หมายความว่าให้น้ำผ่าน นะครับหลอดที่มีการรังสีไอประหลอดผ่านนะครับ สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ดีเช่นกันนะครับ สามารถกำจัดแบคทีเรียและอีโคไลนะครับได้ถึง 90%เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับกำลังของไฟฟ้าหรือความเข้มของ รังสีนะครับสำหรับการใช้ประจุโลหะ metal ion นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น ไอออนเงินและทองแดงนะครับ ปกติแล้วนะครับก็จะใช้สำหรับเครื่องกรองน้ำนะครับ เครื่องกรองน้ำก็จะมีการปล่อยประจุเงินและ ประจุทองแดงออกมานะครับ สามารถควบคุมการเจริญเติบโตของสาหร่ายและแบคทีเรียได้ดีเช่นกันนะครับ สำหรับโอโซนนะครับ โอโซนเนี่ยครับก็คือการใช้ O3 ในการนะครับในการฆ่าเชื้อ O3 เนี่ยนะครับเกิดจากการแตกตัวของนะครับเมื่อเราสนามไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปนะครับทำให้เกิดการแตกตัว เมื่อมันแตกตัวนะครับโอโซนเนี่ยก็จะไปทำปฏิกิริยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีนะครับ ซึ่งการทำปฏิกิริยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยครับก็จะทำให้นะครับ ไม่มีฤทธิ์ตกค้างนะครับเหมาะสมน้ำที่ได้เนี่ยครับก็มีคุณภาพที่ดีนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดี สำหรับการใช้คลอรีนเนี่ยก็เป็นที่นิยมใช้กันแพร่หลายทุกระบบนะครับประปาก็จะมีการใส่คลอรีนก่อนเข้าสู่ระบบแจกจ่ายนะครับเพื่อฆ่าเชื้อนะครับแบคทีเรียที่อยู่ในท่อและน้ำในระหว่างการส่งนะครับเพราะมีราคาสูงถูกนะครับประสิทธิภาพดีแล้วก็มีการควบคุมได้ง่ายนะครับคงทนอยู่ในน้ำนะครับถ้าหากมีค่าความเข้มต่ำนะครับก็จะอาจจะมีผลเสียทำให้มีผลอันตรายต่อตาจมูกเนื้อเยื่อนะครับระบบทางเดินหายใจ ถ้ามีความเข้มสูงมากกว่า 5,000 ppm นะครับก็จะนะครับมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เราอาจจะตายได้เช่นกัน